สุดๆไปเลยกับความรักเอาใจใส่ภรรยาอย่างดีเยี่ยมของผญบ.ฟินแลนด์ที่มีต่อ แพรวพราว แสงทองซึ่งกำลังตั้งครรภ์มีน้องให้นาริตะตอนนี้ เพราะทั้งคู่ลุยคอนเสิร์ตหนักไม่วัน ต้องเดินทางตลอด รถตู้ปกติไม่พอกับข้าวของ อุปกรณ์ต่างๆ และลูกนาริตะกับยงผญบ.ฟินแลนด์เลยถอยรถบ้านคันหรูให้ภรรยาซะเลย มีพร้อมทุกอย่างเหมือนบ้านเคลื่อนที่ สะดวกสบาย หายวงเซอร์ไพรส์ รถบ้าน รถหยัง มีห้องน้ำ ห้องนอนในตัว พ่อมอบให้แม่แพรวคนท้องจะปวดฉี่บ่อยมากๆ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับการตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง นะจ๊ะ ยกให้ผญบ.ฟินแลนด์เป็นสามีแห่งปีได้เลยสิผญบ.ฟินแลนด์